โอ้ ดู ตัวใหญ่มากเลย ได้แล้วอีกตัวนึง โหกล้ามใหญ่มากเดี๋ยว <laughs> กลัวมันหนีบ นี่ได้มาแล้วอีกตัวนึง โหย <laughs> สนุกดีเหมือนกันค่ะ ได้มาแล้วหลายตัว สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพามาเที่ยวลำธารในอเมริกานะคะ เห็นเพื่อนๆใน Facebook เข้ามาจับกุ้งเครฟิชกันค่ะ กุ้งเครฟิชตัวใหญ่มากเห็นที่เขาจับกัน วันนี้ก็เลยมาสำรวจค่ะ วันนี้วันเสาร์ก็เลยชวนแฟนพี่ไรมาสำรวจไว้ก่อน ถ้าเกิดว่ามีกุ้งเดี๋ยวรอบหน้าจะ เอาอุปกรณ์มามาจับด้วยค่ะ รอบนี้ไม่ได้เอาอุปกรณ์มา เดี๋ยวจะดูก่อนนะคะว่ามีหรือเปล่า แต่ว่า เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วยังไม่เห็นยังไม่เจอตัวเลย เดี๋ยวจะลองพลิกใต้ก้อนหินดูดูนะคะว่ามีหรือเปล่า อ้าวมีค่ะ เจอแล้ว เจอตัวแล้วเร็วมากเลย เห็น พี่ก้อนนี้เห็นมันกระโดดเข้าไปอีกก้อนนึง เวลาพี่ก้อนหินแล้วจะทำให้น้ำขุ่นมันไปเร็วมาก แต่ว่าเมื่อกี้เห็นแวบๆ นี่เจอแล้วค่ะ ตัวเล็ก นี่ค่ะ ตรงนี้ตัวนึง นี่ค่ะ ตัวเล็กมาก แต่ว่าตัวนี้จะใหญ่กว่านะคะ เดี๋ยวจะลองจับตัวนี้ดู อยู่อยู่ใต้ก้อนหิน นี่ออกมาแล้ว นี่ค่ะ <laughs> หยิบเอาเศษไม้ลงมาออกมาด้วย ดูค่ะ แต่อันนี้ยังตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กมาก อันนี้ตัวเล็กจะปล่อยไปนะคะ ดูมีเยอะเลยค่ะ ตัวเล็กมีหลายตัวเลยตรงนี้อีกตัวนึง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ตัวเล็กจะปล่อยไป ถ้าเกิดว่าจะจับ จะจับตัวใหญ่กว่านี้นะคะ ดูค่ะ ไปเร็วมาก ถ้าเดี๋ยวจะไปสำรวจหลายๆที่นะคะ สำรวจดูดูลาดราวไว้ก่อน แฟนพี่ไรเดินไปนู่นแล้วค่ะ ตอนนี้จะพลิกดูอีกก้อนหนึ่งค่ะ ว่าดูมีหรือเปล่า ลองดูก้อนนี้ อ้าวมีค่ะ กระโดดไปนู่นแล้ว แต่ว่าตัวเล็ก ถ้าเกิดว่าจะจับตัวใหญ่ก็คงต้องไปแถวข้างในในนู่นค่ะ ที่ลึกๆหน่อย แล้วก็แถวใต้รากไม้ด้วยค่ะ ที่เราเห็นใน Facebook เขาจับกันแถวนั้น เอาเอาไก่แล้วก็ผูกเชือกเสร็จแล้วก็ไปล่อมันออกมาจากรู พอมันออกมาจากรูแล้วก็ใช้ตะข่ายตักเอาค่ะ มาถึงตรงนี้เห็นมีที่จอดเหมาะก็เลยจอดรถตรงนี้ค่ะ จะเดินลงไปข้างล่างนี่ดูว่าเป็นยังไงบ้าง มีทางเดินลงไปด้วยลำธารตรงนี้จะไปคู่ขนานไปกับถนนนะคะ ขับรถไปเรื่อยๆตรงไหน มีที่จอดรถก็จอด แล้วก็เดินลงไปดูค่ะ เห็นมีรอยทางเดินไปด้วยนี่นะคะ เขามีป้ายบอกไว้ว่าห้ามทำอะไรบ้าง เขาบอกว่าห้ามเอาสุนัขมา ห้ามแคมปิ้ง แล้วก็ห้ามจุดไฟค่ะ ตรงนี้จะเดินไปไกลนิดนึง ที่เมื่อกี้จะจอดใกล้ค่ะ อยู่ใกล้ถนน นี่ถึงแล้วค่ะ มีคนมาจับด้วย
Hello.
เออ โอเค เขาไม่อยากให้เข้ากล้อง
Can you actually see it when you actually like like scooping it, netting it?
มา ถึงพอดีเจอเขามาจับกุ้ง
Can you see them?
พอดีเลยค่ะ
Oh, okay.
ดูว่าตัวเขาจับได้ตัวใหญ่หรือเปล่า จับได้เยอะหรือเปล่า โอ้โห ดู จับได้ไม่เยอะแต่ตัวใหญ่มาก ดูค่ะ โห ตัวใหญ่มากเลย แต่จะเป็นคนละสีกับที่พี่เลยจับตามท้องนานะคะ อันนี้จะเป็นสีเหลือง ดูค่ะ ตัวใหญ่มาก ตอนนี้จะเดินลงไปอีกที่หนึ่งค่ะ ที่เมื่อกี้ไปเจอคนทำเขาตกใจหมดเลย เมื่อกี้เขาใช้ปลาหมึกนะคะ ใช้ปลาหมึกเป็นเหยื่อล่อ ล่อให้ออกมาแล้วก็ตักเอาแต่ว่าเห็นเพื่อนใน Facebook เขาจะใช้ไก่เป็นอู้นี่นี่นี่เจอแล้วค่ะ เจอตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่มากเลยตรงนี้นั่นค่ะ อยู่ข้างในนู่น อยู่ตรงน้ำลึก เดี๋ยวจะซูมให้ดูค่ะ นั่นค่ะตัวใหญ่มาก ตอนนี้แฟนพี่ไรบอกว่าเขาจะลองจับดู โดยไม่มีอุปกรณ์ลองดูว่าจะจับได้หรือเปล่า เห็นไปตั้งไกลแล้วไปนู่นแล้ว ไม่น่าจะจับได้ค่ะ
Where did it go?
ไปไหนละ โอ้ เข้าไปในรูละ โอเค get it <laughs> เดี๋ยวเปียกหมด เห็นอย่างนี้ก็ลึกนะคะ ลึกมาก
Oh, it's funny.
No, don't get anymore.
You didn't stick.
No.
But yes.
ตอนนี้มันเข้าไปข้างในลึกมาก แฟนก็เลยว่าจะ ลองใช้ไม้เขี่ยดูค่ะ
Hola.
ตอนมันออกมาเผื่อมันจะมาตรงที่ใกล้ๆ เผื่อจะจับได้นะคะ
Look.
มาละมาละ ดู
Look.
โอเคดูมอ <laughs> มันจะถอยไปเรื่อยๆ ต้นมันไปที่ที่น้ำตื้นๆนะ เผื่อจะจับได้ ตัวใหญ่เหมือนกัน มาละมาละ มันฉลาดมากเลย มันจะพยายามที่จะไปทางน้ำลึก มันไม่ยอมถอยมาทางนี้
You get it? I think you got it.
Yeah, maybe.
Can you get it?
ตอนนี้เขากดไว้ละ ลองดูว่าจะจับได้หรือเปล่า อะไรแต่
I got it.
<laughs> จับได้ ได้มาแล้วตัวหนึ่ง นี่นี่นี่ ได้มาละ โอ้โห ตัวใหญ่ จับง่ายเหมือนกัน ไม่ได้จับยากอะไรเลยค่ะ นี่ โห ตัวสวยมากเลย จะเป็นคนละสีกับที่เราจับ ตามท้องนา ตามท้องนาจะเป็นสีแดง อันนี้จะเป็นสีเนี่ยค่ะ สี น้ำตาลเทาๆ ตัวใหญ่กว่าด้วยค่ะอันนี้ ดูใต้ท้องมัน กุ้งชนิดนี้อร่อยนะคะ อร่อยมาก แต่ว่าเนื้อจะน้อยค่ะ เนื้อจะไม่เยอะเท่ากุ้ง กุ้งทั่วไปที่เรากินตามตลาด มันก็ตัวใหญ่ โอ้คราวหน้าจะเอาเอาเหยื่อมาล่อ วันนี้กะว่าจะมาเที่ยวมาดูเฉยๆ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาจับก็เลยไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรมา ไม่ได้เอาเหยื่อมา ไม่ได้เอาเอาอุปกรณ์มาจับ ดูค่ะ ตัวใหญ่มาก ได้มาตัวเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยกลับคืนไป กล้ามจะออกทื่อๆ ก้ามกุ้งที่อยู่ในนาจะตัวจะ ก้ามจะ แหลมมากแล้วก็คมมาก อันนี้จะน่ากินกว่าเพราะว่าน้ำใสดูสะอาด มันจะอยู่ในน้ำใส ตามท้องนาจะดูไม่ค่อยสะอาด เพราะว่าน้ำขุ่น เจออะไรอีกตัวหนึ่ง ดูค่ะ ดูว่าตัวนี้จะจับได้หรือเปล่า โห ตัวใหญ่เหมือนกัน ตัวใหญ่มากเลย โอ้โอ้ <laughs> ดูเหมือนจับง่ายนะคะ ไม่ได้จับยากอย่างที่คิด นี่ค่ะ มันจะถอยกุ้งชนิดนี้จะชอบถอย กุ้งที่อยู่ในน้ำใสแบบนี้ดูน่ากินกว่า เอาได้ละ ตอนนี้เขาเขากดไว้ละ เดี๋ยวลองจับดูว่าจะได้หรือเปล่า เออหลุด นี่ได้แล้ว <laughs> ตัวที่สองโดนหนีบ ดู ตัวที่สอง อ้า ตัวมันหนีบ นี่ ดูค่ะ ตัวใหญ่มากเลย ได้แล้วสองตัว ตัวหลังตัวใหญ่กว่าอีก <laughs> แต่นี่เราโดนหนีบ ดูค่ะ โห ตัวใหญ่มาก น่าสนุกมากเลย แต่ว่าไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยค่ะ เสียดายมากเลย ดู เดี๋ยวเที่ยวหน้าค่ะ เที่ยวหน้าจะมาจับ จะเอาอุปกรณ์มาด้วย นี่ แต่ว่าสองตัวนี้เดี๋ยวจะเอาไปด้วยนะคะ ตัวใหญ่ตอนแรกคิดว่าจะได้ตัวเดียวจะไม่เอาไป แต่ว่าตอนนี้ได้สองตัว สองตัวได้เยอะเหมือนกัน เนื้อเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวจะเอาไปด้วย ดูค่ะ <laughs> มีแฟนที่ไร หาต่อค่ะ ต้องใช้เหยื่อล่อมันถึงจะออกมา โอ้ น่าสนุกมาก โอ้เสียดาย อยากจะลงจับแต่ว่าไม่มีอุปกรณ์ ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนด้วย ถ้าเกิดว่าจับจริงๆคงคงต้องเปียกกันนะคะ คงต้องลงไปงมกันในน้ำ เดี๋ยวเที่ยวหน้าค่ะ เดี๋ยวเที่ยวหน้าได้มาอีก เดี๋ยวพี่เราจะทำคลิปให้ดูนะคะ น่าสนุกมากเลย อ้าวเขาบอกว่าเขาเจออีกแล้ว ตัวที่สามแล้วค่ะ ต้อนออกมาแล้ว โหแสดงว่ามีเยอะเลย ขนาดไม่มีไม่มีเหยื่อมาล่อเขายัง เขายังเจอบ่อยเลย นี่ไง ออกไปแล้วอ้าว โอ้ถอยไปทางนู้น <laughs> ฉลาดมากเลยถอยเข้าไปในน้ำลึก ตัวที่สามอุ้ยมาแล้วมาแล้ว <laughs> ถอยเข้าไปในน้ำลึกตัวนี้สงสัยจะจับยาก จะได้หรือเปล่ามาลุ้นกันค่ะ มองไม่เห็นแล้วมั้งทำน้ำขุ่น
Where did it go?
ตอนนี้แฟนพี่ไรบอกว่าเจอแล้วอีกตัวหนึ่ง ตัวเมื่อกี้สรุปแล้วไม่ได้ หนีไปแล้ว ตอนนี้เจอตัวใหม่เขาจะต้อนออกมาตรง ตรงน้ำตื้น ดูว่าจะต้อนได้หรือเปล่าโอ้โห เห็นเลยค่ะเห็นวับวับน่าจะตัวใหญ่นะคะตัวนี้ น้ำตรงนี้จะเสียงดังหน่อยเพราะว่าเป็นน้ำไหล โหตัวใหญ่มาก นี่ไง ต้นมาทางนี้ไม่น่าจะได้เพราะว่า น้ำแถวนั้นลึก น้ำกว้าง ตอนนี้เขากำลังเขี่ยออกมากำลังต้อนออกมาทางนี้ ตัวใหญ่มาก มาลุ้นตัวนี้ว่าจะได้หรือเปล่า ฉลาดมากมันจะเข้าไปในน้ำลึก นี่นี่ มาละมาละ เออ <laughs> นั่นไง
Oh wait, I can't see.
นี่นี่นี่
I can't see. I can't see.
ต้อนมาอีก ตอนนี้กำลังต้อนตัวนี้อยู่ทางด้านนู้นมีอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่มากเลยตรงด้านนู้นค่ะ ไปไหนล่ะ นี่ ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ไม้อันเล็กค่ะ ลองเขี่ยดูว่าจะได้หรือเปล่า ไม้อันใหญ่ไป ชอบทำให้น้ำขุ่น มองไม่ค่อยเห็น อันนี้ตัวที่สามแล้วค่ะ ดูว่าจะได้หรือเปล่า เจอหลายตัวแต่ว่ามันจะหนีไปหมดเลย <laughs> นี่มาถึงตรงนี้ละ อ้าว โดนหนีบ อ้าว หนีบ อ้าว เจ็บ หนีบเจ็บมาก นี่ได้แล้วค่ะ ตัวที่สาม โห ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่เหมือนกันเลย ดูค่ะ ได้มาแล้วอีกตัวหนึ่ง อุ้ย ดู มาเลยสองตัว มาทีเดียวพร้อมกันสองตัวเลยดูค่ะ โห มีเยอะมาก โห เสียดายมาก ไม่ได้เอา ไม่ได้เอาตะกร้อมาตัก คือตอนนี้แฟนพี่แลต้อนมาไว้ตรงนี้สองตัว เขากำลังจะต้อนอีกตัวหนึ่ง ดูคนขี้โลภ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า <laughs> ตอนนี้มีแล้วตรงนี้สามตัว ฟังดู
Wait, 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 wait.
เย่
Oh, okay.
เว้ยเว้ยเว้ยนี่ ได้แล้ว <laughs> ใช้มือก็จับได้ดู ได้แล้วอีกตัวนึง ตอนนี้เหลือตรงนี้อีกสองตัว โอเค <laughs>
Yeah,
โอเค <laughs> ช่วยกันฉีกเขี่ย ตอนนี้กดไปแล้วเดี๋ยวจะใช้มือหยิบเอา โอเค นี่ได้มาแล้วอีกตัวหนึ่ง โอ้ย <laughs> สนุกดีเหมือนกันค่ะ ได้มาแล้วหลายตัว นี่ ตัวเมื่อกี้พี่เราใช้ก้อนหินทับเอาไว้ <laughs> ดูไม่มีอะไรใส่เลย ดูตัวใหญ่มาก อันนี้ตัวที่ห้าแล้วค่ะ เดี๋ยวจะอ้าวอุ้ยดูหนีบ อ้าว อ้าวเจ็บ อ้าว อ้าว don't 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 touch
Oh.
อ้าว
Want to open it?
Let it go. อ้าว อ่ะนี่หลุดแล้ว โหเจ็บมากเลย กล้ามใหญ่มาก โดนหนีบ ไม่ได้เอาอุปกรณ์มาเอาใส่ไว้ในรองเท้านี่แหละ <laughs> ดูดูตัวนี้ ใส่ไว้ในรองเท้าเดี๋ยวเอาก้อนหินทับไว้ เดี๋ยวดูแฟนที่เราจับต่อเจออีกแล้ว ดูตรงนี้ตั้งหลายตัวเลยดู โหแสดงว่าเยอะมาก ถ้าเกิดว่าใช้ที่ตักมาน่าจะตักได้ได้เยอะมากเลย <laughs> ดู ตอนแรกว่าจะ ลองเขี่ยเล่นๆเพราะว่าไม่ได้เอาอุปกรณ์มาตอนนี้เขี่ยไปเขี่ยมาติดใจ ลงไปเล่นจนเปียกหมดเลย ตอนนี้ก็จับไม่ได้หลายตัวแล้ว <laughs> ได้แล้ว ใช้มือไปจับง่ายกว่า ดู นี่ ใช้มือจับง่ายกว่า ง่ายกว่าใช้ไม้เขี่ย ดูค่ะตอนแรกไม่ได้ดูดีๆคิดว่าไม่มีดูค่ะ ดูดีๆมีเยอะมากเลยเต็มไปหมดดูค่ะ มีอยู่สามตัวตรงนั้น นี่ค่ะตรงนี้ตัวหนึ่งอ้าเดี๋ยวไปไปไป <laughs> เป็นอะไรเขี่ยมาตัวหนึ่งตรงนี้ ดู <laughs> กำลังซูมดูตัวนั้น กำลังซูมดูด้านนู้น ตอนนี้เจอเยอะมากเลย ตัวใหญ่มากเลยค่ะตอนนี้ได้มาแล้วหลายตัว ดูตัวนี้
Yeah.
นี่ได้แล้ว โห ดู ตัวใหญ่มากเลย นั่นนั่นตัวนั้นอีกตัวนึง แกะได้
No.
นี่ได้แล้วอีกตัวนึง โหกล้ามใหญ่มากเดี๋ยว <laughs> กลัวมันหนีบ มือซ้ายได้แล้วตัวนึงมือขวาไปจับอีกตัวนึงโอ้ได้ไปแล้วคู่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าโยนเดี๋ยว โอเค โอเค got it โอ้รอบนี้ได้มาทีเดียวสองตัว ดูค่ะตัวใหญ่มาก ดู ตัวใหญ่มาก มีตัวเล็กตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่ง รอบนี้ได้มาทีเดียวสองตัวเลยเพราะว่าลงไปจับมา ใช้ไม้เขี่ยช้าก็เลยลงไปจับเปียกหมดเลย <laughs> ดู เล่นไปเล่นมาเปียกหมด ความจริงมันไม่เร็วนะคะมันช้าแต่ว่าเราไม่อยากเปียกก็เลยไม่ลงไปจับ มาละมาละอีกตัวนึง นี่ ดูลุ้นตัวนี้กันว่าจะได้หรือเปล่า ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ ต้องค่อยๆโอเค โอเคได้มาแล้ว <laughs> ตัวนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ <laughs> เขี่ยไปเขี่ยมากลายเป็นสองตัว เจอแล้วสองตัว มันจับไม้ไว้ละ เดี๋ยวนะ ค่อยๆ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  มาละมาละ
Yeah, I got it.
โอเค นี่ได้แล้วอ้าวกล้องอยู่ไหนนี่ ตัวใหญ่มาก นี่ค่ะตอนนี้ก็มาถึงรถแล้วแล้วก็ เอาใส่ไว้ในถุงดูค่ะ ได้มาเยอะเลยเมื่อกี้นับได้ประมาณสิบห้าตัว ตัวใหญ่มาก โอ้โห กล้ามจะคมมากดูค่ะกล้ามใหญ่มากเลยเมื่อกี้พี่ไรโดนหนีบเลือดไหลเลย ดูตัวใหญ่มาก ดูแต่ละตัว ต้องจับให้ถูกที่นะคะไม่งั้นมันจะหนีบต้องจับข้างหลังแบบนี้ค่ะจับจากข้างข้างหลังแบบนี้ ดูกล้าม กล้ามกุ้งเหมือนกล้ามปูเลยดู ตัวใหญ่มาก ตลกมากเลยเมื่อกี้เดินลงไปไม่ได้เอาถุงไม่ได้เอาอะไรมาเอาใส่ไว้ในรองเท้าบูทมา <laughs> พอดีถ่ายไปถ่ายมาแบตเตอรี่หมดก็เลยไม่ได้ถ่ายมาถึงในรถนี้ชาร์จแบตเสร็จแล้วก็เอาเอากุ้งใส่ไว้ในถุงแล้วถ่ายเพื่อนๆดูกัน เดี๋ยวจะไปแล้วค่ะเดี๋ยวกลับแล้ว เดี๋ยวรอบรอบหน้ามาจะเตรียมตัวมาให้พร้อมเอาอุปกรณ์มาด้วยจะมาจับกัน คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปเลยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ